คำนวณ Lot ผิดนี้พอร์ตแตกได้เลยนะทุกคน คืออย่างนี้บางคนอ่ะเข้าใจว่า 5% ต่อแผน คือ 5% ต่อไม้เว้ยยกตัวอย่างเช่นนะ คุณคำนวณมาใช่ไหมว่าการเทรด 1 ครั้งเนี่ยนะอ่ะออกได้ 0.1 Lot ต่อครั้ง 0.1 Lot ต่อครั้งเนี่ยมันคือต่อแผน เช่นไอโซนเนี่ยนะสมมุติโซน buy 3,000 ถึง 3,500 นะของทองคำเนาะ SL 2 2999 แล้วกันเนาะ คือทั้งโซนนั้นอ่ะคุณออกได้เต็มที่ 0.1 เว้ย ก็คืออาจจะเป็น 0.02 0.02 0.025 ไม้ รวมกันได้ 0.1 นี่คือเต็มที่ เข้าใจไหมครับเออบางคนคำนวณมาปุ๊บ เฮ้ย ครั้งละ 0.1 ปลอดภัย กดเป็นบาร์โค้ดเลย 0.1 ปั๊บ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 ไม่ใช่นะ 0.1 คือรวมทั้งแผนนั้น คือระยะ SL ตรงนั้นรวมทั้งแผนคือ 0.1 นะครับ เอออย่าเข้าใจผิดนะว่าครั้งละเท่านี้ไม่ใช่ มันคือทั้งแผนเลยเนาะ ทั้ง โซนตรงนั้นนะครับอย่าลืมเข้าใจผิด อย่าเข้าใจผิดกันนะ